ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้ก็อยู่วัดทั้งวันนะครับ ช่วยงานวัด วัดพระธรรมจริงๆนะครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มงาน งานบุญกฐินสามัคคี วัดบ้านโศกแจ้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ชาวบ้านและก็พระครับไม่มีช่างนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ชาวบ้านและก็พระ วันนี้ผมก็มาเชื่อมเหล็ก เดี๋ยววันนี้เชื่อมเหล็กเสร็จแล้วก็จะขนปูนต่อ ครับวัดพระธรรมจริงๆครับทั้งหลวงพ่อทั้ง <laughs> เจ้าอาวาสทั้งพระลูกวัด ช่วยกัน นี่ก็มีชาวบ้านนะครับมาช่วยกัน ไม่ได้ คิดค่าแรงครับ บริจาค <laughs> ทำบุญร่วมกัน ร่วมคนละไม้ละมือช่วยกันครับ ออกแรง วันนี้อยู่ทั้งวัน กินข้าวอยู่วัดเลย ไม่ได้เข้าบ้าน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เสียงดังน่ากลัวไปหน่อยนะครับ <laughs> ครับ ทำมือครับทำมือ แล้วก็ทยอยปูน ตรงนี้เต็มแล้ว ทางลาดครับเป็นทางลาด ทางลาดขึ้นโบสถ์ ครับ เดี๋ยว นี่ผมผมก็มาเชื่อมเหล็กพวกนี้ เชื่อมแบบเชื่อมเหล็กเสร็จแล้ว ทางนี้ก็เต็มแล้ว เดี๋ยวด้านหลัง ทำรอบโบสถ์เลยครับทำรอบโบสถ์ทำด้านนี้ก่อน ทางบันไดทางลาด อ๋อพันลงครับพันลงพันลงชูนิ้วพันลงชูนิ้ว
สามนิ้วบ่ผมบอกว่าสามนิ้วบ่
ประชาธิปไตยครับ
ประชาธิปไตย
ประชาธิปประชาธิปไตยว่างั้น
ทำงานเพื่อประชาธิปไตยครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับไม่ ไม่มีค่าแรงนะครับ บริจาคแรงทำบุญเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็ประมาณ อีกกี่โม่
ใกล้ถึงแล้ว
เต็มแล้ว
อีกสองเที่ยวนะ
ประมาณสองสามโม่มางั้นนี่ รอบครับรอบเลยครับเนี่ยฝั่งนี้อีก ทำรอบ ทำรอบบททางลาด แล้วเทปูนแล้วต้องไปหิ้วปูนก่อน ทยอย ขนปูนก่อน ไม่มีช่างนะครับมีแต่ ชาวบ้านแล้วก็พระ เจ้าวาดก็มาทำด้วย เมื่อกี้เจ้าวาดก็มาเชื่อมเหล็กด้วยกันอยู่ เจ้าวาดไปกวดโน่นโน่นครับ ไปกวด เต็นท์อยู่เต็นท์ครับกวด เจ้าวาดไปกวดเต็นท์ เหลืออีกประมาณสาม โม่ ได้หาโม่ได้ก็เต็ม ฝั่งนี้ก็ได้แล้ว วันที่ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็เรียนเชิญ ทุกท่านครับร่วม เป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีร่วมกัน อันนี้ก็พักยกนิดนึงครับพักยกนิดนึง ให้ต่อ ต่ออีกยกหนึ่งก็เสร็จครับอีกยกหนึ่ง อีกยกนี้ก็เสร็จพอดี แล้วก็ต่ออีกด้านหนึ่ง ไม่มี จ้างช่างนะครับมีแต่ชาวบ้านกับพระ หลวงพ่อช่วยกัน เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทานครับมีประมาณหกสิบมาอย่างนั้น หกสิบเจ้า เวที ลำวงก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาไปดู เทปูนเสร็จก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูไปชม เวทีก็ เครื่องเสียง ไฟแสงสีครบครับ โรงทานก็เตรียมเรียบร้อย ติดป้ายชื่อเรียบร้อย ประมาณหกสิบว่างั้น ประมาณหกสิบโลงครับประมาณหกสิบโลง โรงทาน เวทีก็เสร็จ เวทีลำวง อิเล็กโทน ก็เปิดทดสอบแล้ว ครับก็ไปหิ้วปูนก่อนเดี๋ยวจะพาไปดู เวทีลำวงนะ กับ อะไร โรงทานกับโรงทานหกสิบโรงนะ
รับหัว
คำเหลา
นั่นแหละฮอดเด็ก ไปฮอดหันเจ้าใส่แห้งเล่น
กระดุมเลย โอ้โห อันนี้คนใจยันใจ
เออนาหลงก็ยองมาใส่เด้อ
อย่างนี้โกรธเลย
ระวังระวังคุณนาย
ระวังเด้อ เย็นบ่ บ่
จะยืนร่วมกันไรเงี้ยกัน มาก่อน
นี่หินไม่ใช่น้อยนะ
อืม
หินไม่ใช่น้อยหิน
เออ ว้าเป็นลายกันแล้วมันหน่อยๆนี่หรอ
หินซ้ายมัน ไม่ใช่น้อยนะ
นี่เขามาลงจากรถยังน่ะเขามาลงเทียยัง
มันมันสอง สองมันมาสองคันแบบคันมันพ่วง
เที่ย มาสองเที่ยวแล้วจ้ะน่ะ มาสองเที่ยวแล้ว
หินปี สายปีเนี่ย
ฮะ
ของปีเนี่ย
เที่ย
บริษัทอะไรที่ลูกไอ้แดงมาอยู่เนี่ย
แดงไปอยู่
นี่ลูกไอ้แดงมาครับ
โอ้บักอึกอ่ะบักอึกอ่ะ
บริษัทอะไรเนี่ย
อึกอึกอึกครับ โอ้เขาซอยเขายังมันนั่งเขาซอย
ก็มีทั้งเขาวัดสาย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เต็มแล้ว อ่าครับพาไปดูประชาธิปไตยตกเวที <laughs> นั่งชูสามนิ้ว ตกเวทีครับ <laughs> ครับ ประชาธิปไตย ตกเวทีครับ <laughs> ตกขั้นตกขั้นตกขั้นได้แผล <laughs> ยังสู้อยู่เออยังสู้ต่อ ตกเลยครับ ตกลงไปข้างล่าง
บ่ไปยังบ่ไปยังหลวงพ่อหนีเว้ยมาคุ้มครองกันเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีมีบาดแผลนิดหน่อยครับมีบาดแผลนิดหน่อย ไม่เป็นไรว่างั้นยังไหวยังไหว
โอ้ยไม่กูยกล้อ
<laughs> ยังสู้ไหวว่างั้น
ยกล้อเอาเตรียมเตรียมนะเตรียมกันยกล้อขาขึ้นเลยอัน
<laughs> เสียงเสียงดังสนั่นเลยครับ ตกลงไปฮ่ำ ยังยังไหวครับยังไหวว่างั้น ครับ ยังก็ต่ออีกครับต่ออีกกำลังผสม มีประมาณสองสาม สองสามลูก เอาระหว่างรอปูนพาไปดู เวทีก่อน เจ้าอาวาสครับพาไปดู เนี่ยพระธรรมจริงๆครับนี่เจ้าอาวาสกวดกวดวัดอยู่นี่คือเจ้าอาวาสนะครับนี่ นี่แหละเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสวัด พระธรรมจริงๆ เจแอนครับ เจแอน เจแอนได้เห็ดเยอะ นะครับโรงทานครับโรงทาน นี่ติดป้ายชื่อไว้เรียบร้อย ว่าประมาณเกือบเกือบเกือบหกสิบครับ หกสิบโรงทาน นี่ก็ เตรียมเวทีเดี๋ยวพาไปดูเวที ดูสถานที่จัดโรงทานก่อนครับ อ่านี่ นี่ป้ายชื่อของใครของมัน โรงทาน อ่า โรงทานยังไงเปิดมีเด็กมานั่งรอแล้ว ไอศครีมของหวานมีทุกอย่างครับขนม สองคนนี้มานั่งรอโรงทานเนี่ย ครับ ชาชมระหว่างรอปูนครับผสมปูนอยู่ เดี๋ยวไปหิ้วหิ้วปูนต่อ อีกประมาณสอง สองสามลูกครับ อีกประมาณสองสามโม่ ก็เต็ม วันนี้ก็หยุด พัก ทำแต่เช้าแล้ว ทั้งวัน ไม่มี ช่างครับไม่มีจ้างช่าง ชาวบ้านแล้วก็เจ้าอาวาสอย่างเห็นครับเจ้าอาวาสกวดอยู่ นี่คือเจ้าอาวาส อ้าวอ๋อเด็กเด็กก็มาช่วยครับเด็กนักเรียน
เอาเก้าอี้เขาไปย้ายพุ่นเลย เอายกไปพุ่นเลยล่ะ
ดูเวทีครับเวที โฆษณาเวทีหน่อย โฆษณาเครื่องเครื่องเครื่องเสียง เวทีลำวงย้อนยุค แสงสีเสียงเรียบร้อยครับ ทดสอบเย็นนี้ว่างั้น พร้อมทดสอบ นี่ก็อยู่บ้านครับเครื่องเสียงอยู่บ้านโสเกียงเลยครับ เครื่องเสียงหมู่บ้าน อยู่คนอยู่หมู่บ้านครับจะ ของของชาวบ้าน บ้านโสเกียงครับของชาวบ้านเอง นี่แหละครับที่ไล่เลียเงินกันจ้าง ไม่ได้ ยุ่งเกี่ยวกับทางวัด ครับ ผมก็บริจาคไป ทุกร้านครับร้านค้าแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธา บริจาคร่วมกัน ครับท่านเจ้าอาวาส อ่ะเดี๋ยวจะไป หิ้วปูนต่อครับเดี๋ยวไปหิ้วปูนต่อ อีก สามลูกก็เสร็จ แล้วก็ค่อยต่อ อีกฝั่งหนึ่ง พรุ่งนี้ เอาพรุ่งนี้มี รถแห่สามโมงเช้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะคงจะพักไว้ก่อน สามโมงเช้าพรุ่งนี้มีรถแห่ ผมก็อยู่ที่บ้านก็เป็นเจ้าภาพ บุญกฐินครับบ้านน้าครับบ้านน้า อยู่บ้านก็จะคงจะลงไปอยู่ครับลงไปบ้านอีก งานพร้อมกัน อยู่จัดใหญ่อยู่ครับอยู่บ้านนะมีผู้โบราณครับที่อยากไปชมผู้โบราณทำเองครับ ปั่นเองเราจะลงให้ดูผู้โบราณ ผู้โบราณเคยเห็นแต่สมัยเด็กๆนู้นไม่เห็นนานแล้ว ที่ ไม้ไผ่ไม้ไผ่จักตอกพันยาวๆแล้วก็มาพันพันพัน บั้งแบกสองคนบั้งใหญ่ๆ ครับก็จะไป ปูนหิ้วปูนต่อฝากก็ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม